เราคือตัวน้อย Super Kid เราคือตัวน้อย Super Kid เราคือบัณฑิต ตัวนิดจิตจำใส ถึงจะตัวนิดแต่พลังยิ่งใหญ่ อยากเป็น Super Kid รุ่นใหม่ อยากรู้ใช่ไหมเร็วไว ตามมาสิ
ก่อนจะนั่งสมาธิทำอะไรกันดีครับ
เล่นเกมค่ะ วาดรูปค่ะ
เกมไหม วาดรูป
หนึ่งค่ะ เกมวาดรูป สนุกมากเลยค่ะ
ความดีสากลมีกี่ข้อกอไก่5ข้อขอไข่6ข้อนะ
ค่ะ
5 ข้อถูกต้องไหมครับ
กอไก่ ถูกค่ะ
เรียนกันมาหยกๆเลยนะเมื่อกี้เด็กๆรับไปแล้วนะคนละ100คะแนนนะปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะโอ้โห1 ล้าน1 ล้านบวกกับอีก100คะแนน หลับตาลงเลยนะเบาๆนะตอนนี้ เนย่าหลับตาแล้วนิวนิวหลับตาแล้วนะครับ น้องนิกุลก็หลับตาแล้วนะ น้ำมนต์แมมมอส อาทิฮิโตมิดาลินน้องพีเกียวกุ้งแฮมมี่ทุกคนหลับตาหมดแล้วนะครับแต่บุญที่เด็กๆตั้งใจนั่งสมาธิเนี่ย จะทำให้เด็กๆเรียนเก่ง โชคดีแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆเพราะเรามีบุญมากเนี่ย ก็ประสบผลสำเร็จทุกอย่าง งั้น เด็กๆที่ได้ยินเสียงพระอาจารย์เนี่ย ให้เชื่อฟังพระอาจารย์นะ เดี๋ยวเราน้อมนำบุญมาฝากพระเดชคุณหลวงปู่กันนะครับนะ หลวงปู่ครับหลวงปู่ขานะหนูน้อมนำบุญนั่งสมาธิและทุกๆบุญมาฝากนะครับนะคะอาสา ธุนะครับรอบที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมเราเรียนความดีสากลข้อที่เท่าไหร่แบบละเอียดละเอียดเลย
ที่หนึ่งและโอนแผ่นสินคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนข้อที่2กันหลักๆเนี่ยเอาแค่สะอาดระเบียบเนาะที่พระอาจารย์อยากจะเน้นในเรื่องของศีลนะครับ ระเบียบเนี่ย มีผลกับศีลข้อที่2นะแต่ศีลข้อที่2เนี่ย คืออะไรครับ นะ
อทินาทานาไม่ครับขโมยค่ะ
คืออะไร ผิดศีลข้อที่2เป็นอาจินกรรมนรกขุมไหนรู้ไหมครับขุมที่
ขุมสองค่ะ
เพราะฉะนั้น เราจะทำบุญหรือทำบาปดีเกิดมาชาตินี้
ทำบุญค่ะ
ทำบุญนะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างคะวันนี้นั่งสมาธิ
สบายดีมากเลย
สบายดีมากเลยใช่ไหมคะชอบนั่งสมาธิอยู่แล้วใช่ไหมคะทั้งถง
ชอบมากเลยค่ะ
กับการนั่งสมาธิค่ะ
รู้สึกสบายเห็นดวงแก้วค่ะ
โอ้สบาย
รู้สึกมีความสุขแล้วก็สบายค่ะ แล้วก็หนูก็นั่งที่โรงเรียนไปแล้วค่ะ2รอบค่ะ
อ๋อ
นั่งครึ่งชั่วโมงค่ะ
หรือไม่รู้สึกอะไร
อินองค์พระค่ะ
7โอ้โหยอดเยี่ยมค่ะรอยยิ้มอย่าลืมอย่าลืม6 5เออยิ้ม
อยากเป็น
มาเลยค่ะคนต่อไป
ซุปเปอร์คีดอย่ามัวแต่คิดมัวแต่คิดต้องทำ เร่งเป็น speed ไม่อยากสักนิด